สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ ช่วงนี้มีซีรีส์จีน on air นะคะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ หลายๆเรื่องนะคะ ตามเก็บแทบจะไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ ฉลากก็ <laughs> ต้องทำเพิ่มนะคะ จำนวนเรื่องเพิ่ม แต่ว่าจำนวนเวลายังคงเหลือเท่าเดิมค่ะ เอาละค่ะ สำหรับ episode นี้นะคะ เพื่อนๆได้ติดตามสยบรักจอมเสเพไหมคะ หวานว่าชื่อเรื่องไม่น่าจะถูกต้องแล้วนะคะ โอ้ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหวานตามเก็บนะคะ โดยเฉพาะฉากที่แบบว่า โอ้โห นางเอกของพวกเราถูกเรียกเข้าไปพบในวังโดยอดีตนะคะ ของฮองเฮาอ่ะ ของฮ่องเต้องค์ก่อนกับองค์หญิงองค์ที่ร้ายๆเนี่ย คือยายองค์หญิงอ่ะอยากที่จะได้แต่งงานนะคะ เข้าไปเป็นภรรยาของกู้จิวซือค่ะ แต่ว่าด้วยตำแหน่งของความเป็นองค์หญิงแล้วก็ความหยิ่งยโสของนางนะคะ นางก็ไม่สามารถที่จะไปเป็นเมียนงเมียน้อยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องแบบแต่งเข้าไปแล้วจะต้องมีเหมือนกับว่าฐานะนะคะ เทียบเท่ากับทางหลิวอี้หรูซึ่งเป็น ฮูหยินใหญ่อยู่ซึ่งเป็นเมียหลวงอยู่นั่นแหละค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ซึ่งไอ้แผนการนี้นะคะ ก็ได้รับการยั่วยุมานะคะ จากโอ้โห เฮียของแอดวานนะคะ หลิวเฉียวอี้สุดหล่อนั่นเองนะคะ ก็คือในเรื่องนี้ก็คือหลัวจื่อชางนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวร้ายๆค่ะ เหมือนพี่เขามารับเล่นเรื่องนี้เพื่อตอบแทนบุญคุณผู้กำกับหรือเปล่าคะ แต่ก็ร้ายจริงๆนะอ่ะมาค่ะ ทีนี้หลังจากที่หลิวอี้หรูนางเอกของพวกเรานะคะ ถูกเรียกเข้ามาแล้วเนี่ย ก็แบบโอ้โห ถูกแบบแบบเหมือนกับเสนออ่ะ บอกว่าเออถ้าอยากให้กู้จิวซือนะคะ ผู้เป็นสามีนั้นพ้นโทษออกมาจากคุกได้ชิวๆแล้วก็นะ จะต้องยอมนะ จะต้องแบบว่ายอมรับองค์หญิงเนี่ยเข้าไปเป็น เป็นเมียอีกคนหนึ่งนะคะ คือแบ่งสามีกันกับทาง นางเอกของพวกเราหลิวอี้หรูเนี่ยแหละค่ะ แล้วทีนี้หลิวอี้หรูนะคะ ก็ไม่ยอมค่ะ ก็คือใจแข็งมากๆ แล้วก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าสามีคะข้าไม่แบ่งกับใครค่ะ โอ้โห ถือได้ว่า <laughs> สุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นแข็งค่ะ ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอม พอไม่ยอมปุ๊บนะคะ การทรมานมันก็เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ใช้เครื่องทรมานนะคะ ก็คือเครื่อง เครื่องบีบนิ้วใช่ไหม บีบนะคะ แบบดึงอะ ดึง ดึง โดยเชือกนะคะ มันจะมีเครื่อง เครื่องทรมาน เครื่องลงทันแบบไอ้ที่บีบนิ้วนะคะ ทั้งสิบนิ้วเลยอ่ะเพื่อนๆ ถึงแม้จะรู้ว่านะคะ ทางด้านของซ่งอี้นะไม่ได้เจ็บอะไรหรอก แต่เรา เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกเจ็บแทนนักแสดงนะคะ โถโถ ทีนี้ค่ะพอความก้าวร้าวนะคะของแบบองค์หญิงเนี่ยของคนในวังอ่ะมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะนางเอกของพวกเรานั้นก็ยังคงไม่ยอมอยู่ดีนะคะแถมยังมีคำกล่าวออกมาด้วยอย่างแข็งขันเลยว่านางนั้นไม่มีวันที่จะแบ่งปันสามีของนางกับคนอื่นยกเว้นเสียแต่ว่าจะข้ามศพของนางไปก่อนนะคะซึ่งในขณะเดียวกันนะคะถามว่าทางด้านพระเอกนั้นรู้ไหมว่านางเอกอ่ะถูกแบบว่าเรียกตัวเข้าไปในวังนะคะรู้นะคะก็ได้เรียนรู้คือได้ได้รู้มาจากข้อมูลนี้มาจากขันทีค่ะว่าโอ้โหฮูหยินสุดที่รักของเขากำลังถูกทรมานอยู่นะคะแล้วก็ถูกเรียกตัวไปเข้าวังนั่นแหละดังนั้นพระเอกของพวกเราก็พยายามสงบสติอารมณ์นะคะแต่ว่ามันก็สงบสติอารมณ์ไม่ได้ค่ะเป็นห่วงสุดๆนะคะก็พุ่งเข้าไปเลยค่ะที่วังหลังนะคะแล้วทีนี้ก็ได้แบบว่าบังเอิญไปเห็นออองค์หญิงอิ่นซางนั้นกำลังจะฆ่าคนด้วยด้วยมีดนะคะดังนั้นเนี่ยนางก็แหมไม่ได้สิต่อหน้าชายหนุ่มนะคะนางก็ต้องหยุดทันทีค่ะเออ หยุดไว้ก่อนนะคะเพราะว่าจะมีคนเห็นนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเนื่องจากไอ้เหตุการณ์นี้แหละค่ะพระเอกของพวกเราที่เพิ่งจะได้รับการปล่อยตัวนะเพื่อนๆก็ถูกจับนะคะเอาไปจำคุกอีกครั้งหนึ่งจากนั้นคราวนี้ก็สหบาทาแล้วก็แบบโอ้หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเลยนะคะโดนทุบตีอย่างรุนแรงฟกช้ำเลือดแบบแดงไปทั้งตัวอีกแล้วนะคะจุดนี้มีเพิ่มค่ะเพื่อนๆเพิ่มมาจากในนิยายต้นฉบับนะคะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเห็นแล้วสงสารมากๆเลยนะคะทีเนี้ยหลิวอี้หรูนางเอกของพวกเราก็ต้องเข้าไปนะคะหาพระเอกไปประคองร่างที่แบบยังไงเรียกได้ว่ายังไงดีอะเธอเองก็ไม่ได้อยู่ในอยู่ในสภาพการที่ดีนะคะได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามหลิวอี้หรูก็มุ่งมั่นมากๆที่จะขอแลกชีวิตของนางน่ะกับชีวิตของผู้เป็นสามีที่นางรักก็คือกู้จิวซือนี่เองนะคะจากนั้นก็มีฉากพูดแล้วก็ฉากอำราด้วยน้ำตาที่ไหลอาบใบหน้านะคะส่วนคนดูนะคะอย่างหวานอ่ะหวานยกตัวอย่างหวานเลยหวานเหมือนเป็นหลิวอี้หรูเลยค่ะเพื่อนๆน้ำตาก็ไหลมานะคะ <laughs> จากนั้นนะคะก็แบบว่าท่านฟั่นฉวนนะคะมอบค่ะมอบเหล้าพิษให้แต่ว่าในจุดเหล้าพิษหวานเคยสปอยเพื่อนๆไปแล้วในนวนิยายต้นฉบับนะคะว่ามันไม่ใช่เหล้าพิษหรอกฟั่นฉวนคือท่านฮ่องเต้นั่นน่ะก็คือมาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะคือท่านก็มีมีความคิดของท่านเองแล้วท่านก็แบบว่าเรื่องอะไรจะต้องมาฆ่าคนที่จงรักภักดีกับท่านขนาดนี้ล่ะคะเพราะฉะนั้นไอ้เหล้าเนี่ยมันไม่มีพิษนะคะแต่ว่าในเนี้ยในในเรื่องเนี้ยนะคะมันก็อ่ะอ่ะตามนั้นนะคะพวกเราเอาเป็นว่าเราไม่รู้แล้วกันว่ายา ในเหล้ามันไม่ใช่ยาพิษนะคะ ทีเนี้ยพอนางเอกของพวกเราดื่มเข้าไปจุ๊บแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าเออก็แบบสลบไปคือจริงๆอ่ะเออสลบไปนะคะ แล้วในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยไม่ได้สลบไปสามปีค่ะ เพื่อนๆสลบไปเป็นพอเป็นประมาณนะคะ สองสาม วัน จากนั้นเนี่ยก็แบบว่าเออไปกับสามีค่ะ ออกนอกเมืองหลวงนะคะ ไปดูแลประชาชนไปคุมการสร้างเขื่อนนะคะ ที่แม่น้ำเหลืองอะไรแบบนี้ อันนี้คือตามแบบของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ส่วนยายองค์หญิงนะคะยายที่คนร้ายๆกับอดีตของชายาฮ่องเต้องค์ก่อนเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหช็อกไปเลยค่ะ โดนฮ่องเต้ฟ้านฉวนนะคะ หักหลังเข้าไปอีกนะคะ แต่สำหรับนะคะสำหรับในเวอร์ชันละครนี้เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนไปเลยนะคะ เป็นการตายแบบปลอมๆของหลิวอี้หลูนางเอกของพวกเรานานมากค่ะเพื่อนๆบอกมาเลยนะคะว่าสามปีแถมมีงานศพให้อีกด้วย <laughs> แถมเอาไปใส่ในโลงให้เรียบร้อยเลยนะคะ จัดแม้กระทั่งมีงานศพของนางเอกให้ในเวอร์ชั่นของละครนะคะ พวกเราก็ดูดูเพลินไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยอ่านนวนิยายต้นฉบับก็ถือว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใช่ไหมคะ แต่นี่หวานแค่เล่านะคะ เล่าเปรียบเทียบเทียบเคียงให้เพื่อนๆได้รู้เท่านั้นเองนะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะ ในเวอร์ชั่นละครพอทางด้านของพระเอกของพวกเราเนี่ยฟื้นขึ้นมานะคะ ตื่นขึ้นมาก็ได้มาเห็นเรื่องทั้งหมดนี้แถมมาเปิดโลงของเมียตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็แบบโอ้ยตายแล้วอกหักสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ เพราะว่าเชื่อแน่ๆว่าหลิวอี้หรูนั้นนะคะ เสียชีวิตไปจริงๆค่ะ ดวงตาของเขานั้นก็ไม่มีความสดชื่นสดใสอีกต่อไปแล้ว คือไม่มีความสุขอยู่ในดวงตาของเขาแล้วนะคะ ซึ่งคุณไปจิงถิงก็ยอดฝีมือมากๆในฉากนี้เลยนะคะ ทางด้านของเจียงโหลแล้วก็ซูว่านนะคะ ก็ยิ่งโศกเศร้ามากขึ้นไปอีกค่ะ ทีนี้นะคะในช่วงสามปีที่หลิวอี้หรูของพวกเราในเวอร์ชันละครตายปลอมๆไปนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าคือพระเอกของพวกเราก็กลายเป็นเหมือนเหมือนเหมือนศพที่เดินได้เออต้องเทียบแบบนี้เพราะว่าเขาไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรแล้วอะค่ะคิดถึงแต่ภรรยานะคะตามทรงของเรื่องแล้วก็จากที่เห็นในตัวอย่างนะคะ ก็คือในระยะเวลาสามปีมาเรื่อยๆนะคะ ทางด้านของหลิวอี้หลูของพวกเราก็ทำการค้าแล้วก็ค่อยๆเป็นพ่อค้าเป็นเอ่อเรียกว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ เป็นเศรษฐีนีและการที่ร่ำรวยค่ะ แล้วก็คอยนะคะสนับสนุนพระเอกนะคะ ก็คือกู้จิวซือในการซ่อมแซมเขื่อนที่แม่น้ำเหลืองอะไรแบบนี้ด้วยทรัพยากรทางการเงินจำนวนมหาศาลเลยนะคะ เอาละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ในในพล็อตเรื่องตรงนี้ก็อืม ซื้อไหมอ่ะให้ตายไปตั้งสามปีเลยเหรอโดยที่แบบนางเอกของพวกเราก็ยังไม่กลับมาหาพระเอกนะคะในช่วงสามปีทั้งๆที่ความทรงจำก็ไม่ได้หายไปนะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะณจุดนี้ด้วยความที่คนสองคนก็รักกันมากรักกันอย่างสุดซึ้งนะคะทีนี้จากการจากลาที่ปกปิดเป็นความลับเอาไว้นั้นนะคะก็ถือได้ว่าการที่หลิวอี้หรูนางเอกของพวกเรานะคะแกล้งตายคือตายปลอมๆนั้นนะถึงสามปีก็เป็นความเจ็บปวดสุดๆเลยนะคะแต่จุดที่มันเออดูดูแล้วดีก็คือทางด้านของพระเอกของพวกเราเออจุดนี้มาเชื่อมกันก็ได้เนาะเพราะยังไงก็ต้องไปซ่อมแซมแบบว่าไปดูแลแม่น้ำเหลืองอยู่แล้วนะคะคือด้วยความที่เขาแบบเศร้าใจมากๆแล้วนะคะไม่มีภรรยาอยู่แล้วเพราะเขาเข้าใจว่าตายเนี่ยเขาก็เลยขอกับทางฮ่องเต้นะคะออกไปค่ะเขาขอออกไปเองไปซ่อมแซมเขื่อนไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องแม่น้ำนะคะแม่น้ำเหลืองเพื่อประโยชน์สุขของชาวประชานั่นเองนะคะซึ่งจากมุมมองของเขาแล้วการทำแบบนี้มันก็ดีเนาะมีอะไรทำนะคะส่วนทางด้านการออกแบบตัวละครของฮ่องเต้นะคะจากกรณีเนี้ยท่านฟ้านฉวนนะคะถือว่าใน ในบทของละครน่ะทำให้ท่านไม่ค่อยฉลาดนะคะจริงๆแล้วในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยฟ้านฉวนนะคะท่านก็เป็นฮ่องเต้ใหม่ที่ฉลาดเช่นเดียวกันนะคะแล้วคือเขาน่ะคือเขารู้ทุกอย่างแล้วเขาไม่ปล่อยให้นะคะคนที่จงรักภักดีอย่างกู้จิวซือแล้วก็ลิ่วกับหลิวอี้หลูนางเอกของพวกเราเนี่ยต้องเป็นอันตรายไปจนถึงแก่ชีวิตจริงๆไม่มีทางค่ะเพราะฉะนั้นท่านฮ่องเต้ฟ้านเสียนในนวนิยายเออฟ้านฉวน <laughs> กลายเป็นฟ้านเฉียนไปแล้วเพื่อนๆกลายเป็นกลายเป็นฟ้านเสียนจากหันท้าไปแล้วนะคะท่านฟ้านฉวนค่ะเพื่อนๆท่านเป็นคนที่สามารถจะปกป้องนะคะกู้จิวซือแล้วก็ปกป้องหลิวอี้หรูนะคะได้สุดๆเลยในนวนิยายต้นฉบับนะคะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะเรื่องนี้ใกล้จบแล้วแล้วก็เน้นอีกทีเรื่องนี้จบดี happy มากๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกับการดูซีรีส์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ